ยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ครับ เรามาแสดงความกตัญญูต่อแม่ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สิบหก สิงหาคมนี้ บ่ายสามโมงเป็นต้นไปครับ
เขาลงทางนี้กัน
แล้วพบกันครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวนประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางสามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน หนึ่งแสน อันได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตในกรุงผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ย้อนกลับเส้นทางเดิม
ให้
จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต
โอ้ยโทร
รวมระยะทางทั้งสิ้น
โทรบอกพี่ต้นอยู่
สี่สิบสาม กิโลเมตร
เอ้ยน้องน้องมาแล้วออกมาทางเนี้ย
มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ออกมาเลยกำลังไป อะ
ชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในกิจกรรมปั่นจักรยาน
เออเออ
Bike for Mom
สาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
อืมอืม
ทรงจักรยานนำขบวนประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางสามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน
ไปไปกำลังไป กำลังไป
หนึ่งแสน อันได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานครเริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิมจนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบสาม กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ขอเชิญประชาชนชาวไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันประวัติศาสตร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต สิบหก สิงหาคมนี้เวลาบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไปมาปั่นเพื่อแม่กันครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำข ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางสามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวนหนึ่งแสนอันได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานครเริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิมจนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบสาม กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ขอเชิญประสบนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกประวัติศาสตร์นี้นะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้บ่ายสามโมงเป็นต้นไปมาร่วมกันเยอะๆนะครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวนหนึ่งแสนอันได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และสำนักงานเขต ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานครเริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิตผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิมจนถึงพระลานพระราชวังดุสิตรวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบสาม กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
เราเราวิ่งไปตรงนั้น ดูดูรถดิดูรถ ดูรถ พี่ใช่น้ำตัวจริงไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่จะบอกว่า ไม่มีหนวด คนมาถามเลยนี่เขินจริงป่ะ พี่พี่ซัน เอ็ม
หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไปถ่ายไหมถ่ายพี่ไหม นั่งไหมนั่งไหม
เพียนะพี่โอ๊ตหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะ น่ารักอ่ะแต่ไม่ได้ถ่ายกันนานด้วย ได้ได้ได้
เอากล้องกล้องไหม ได้ได้ พี่ออสพี่ออส
ไม่เขินนะรู้สึก หนวดพี่สีอะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในชีวิตมาก อ้าวสีไม่เหรอ ขำอ่ะ ไม่ใช่พี่ด้วยอ่ะ บอกว่าจะเป็นสีหนวดหนวดหนวดสีที่มือ
หนวดเยอะ เล่เล่เล่ นี่นี่
นี่นี่ทำท่าตารางเด่นน้องเขาทำมันแล้ว วันนี้ไฟดีด้วย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไม่กล้าเลย
เอ N A N A N N N น้ำเอ็ม เอา A N ก่อนดิ A N โอ M ไม่เอา A N A N เจ๊หัวหัวล่องอ่ะหัวล่อง N A โซเดียมถูกแล้ว มันใกล้ไป N A โซเดียมถูกแล้ว
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับแฟนๆที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ
เขาเชิญแล้วเขาเชิญแล้ว
เนื่องจากพื้นที่ด้านในเดี๋ยวเราจะต้องใช้การทำงานขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ไม่ได้ยินอ๋อเหรอเขาไล่เมื่อกี้เขาไล่เมื่อกี้เลยอ่ะเออรีบถ่ายได้ไหม
ไปไปไปครับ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 เร็ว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 ครับครับครับ ออกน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 อก
อยากเข้าอ่ะ
ไม่มีแบทแมน ในที่สุดก็มีรูปที่ไม่มีแบทแมนแล้ว
เอาเก้าอี้เปล่ายืนดิจียืน ไม่ไหนหรอถ่ายตอนอะไร ถ่ายตอนที่ ประเด็นคือใครถ่ายวะครูพัดอยู่นี่ไหมอะ ไม่ครูถ่ายแล้วเฮ้ยให้เกียรตินะผมบอกออกดิ ให้เกียรตินะน้ำพี่ซ้อม
ปาวาไม่อยู่นี่หว่า พี่ข้าวถ่ายให้หน่อย
อ่ะพี่ลี่ไงถ่ายรูปด้วย
มันถ่ายเดียวไหมล่ะ เห็นไหมอ่ะ เชียร์
ไปดิพี่ลี่ไปดิเหลือใครเลยพี่ลี่ไปดิ
อายคน
คนใหม่ๆอ่ะหนูเอาเท่าที่หนูเห็นนะเพราะหนูต้องรีบไปนะคะพี่ลี่กับพี่พายนะคะ เอาเพราะว่าหนูมันไม่เห็นจริงเลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอ้ยน้องสองคนมาใหม่อะนะ
ไหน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 
ถ่ายได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ฉันจะไปตัดต่อฉันแว่น เร่งเร่งเร่งด้วยหนูรีบหนูรีบ
นี่ไงให้
ของคนด่ากันยกเซตเนาะ
เดี๋ยวเข้าได้เลยนะคะ
อันไหนอ่ะเขาถ่ายทำไมเขาถ่ายที่ไหน
เขาได้บอกไม่ด่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอาแว่นพันกลับบ้าน
น้ำน้ำเลยนะ
ทางนี้นะทางนี้
ทางนี้เลยนะ
พี่ลี่ผลงานเหรอ
นี่เป็นไรอยากถ่ายด้วย
ลองลองยิ้มกันหน่อย
พี่ตู่น้ำดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วเนียนเนียนเนียนก่อนเลยก่อนเลยให้น้องน้ำถ่าย
น้ำน้ำให้น้อง
นี่ค่ะนี่ค่ะคนใหม่คนใหม่ของน้ำเอามาจากไหนกันยี่สิบไม่ถูกเลยไม่ถูกชลบุรีต้องใครอ่ะต้องใครไม่รู้
อุ้ยเขาจะปิดไฟแล้ว
เดี๋ยวน้องพี่คิมพี่คิมน้ำค่ะมีน้ำใหม่คนนึงค่ะ
เปลี่ยนแอคหน่อย
ไปไปเดี๋ยวอีกสองคนค่ะขออีกสองคน
เร็ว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 
พัดลูกศิษย์ที่โรงเรียนมั้ยเนี่ย
เดินมาค่ะ
ทำไมน้องดูว่าแรงใครใครที่ยังหนูก็จีกอะคนมาใหม่คนมาใหม่ถ่ายถ่ายก่อนเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายเลยค่ะ
ใครมาใหม่คะ
ไม่อย่าให้พี่ถ่ายเลย
อย่าให้พี่ถ่ายทำไมวะทำไมวะ พี อาร์ เอ้าชวนด้วยว่ะชวนด้วยว่ะชวนด้วย
ประกาศนะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เออรอรอ
ด้านนอกสนาม
อีกลูกนึงเขาไล่เราเขาไล่อีกแล้ว
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไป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 นะไปนะ
น้ำของน้ำบ้างน้ำน้ำ
เนี่ยเอาทรัพย์สินสมบัติค่ากลับมาให้ครบนะหมวกผ้าแว่นด้วย
น้ำน้ำน้ำของแม่ไม่น้ำของครูพัดให้มันไปก่อนนะ โอ้ my god บ๊ายบายนะสวัสดีค่ะมาเนี่ยน้ำลืมอะไรเปล่าลืมอะไรเปล่าลืมอะไรเปล่าไม่เฮ้ย
อะไร
พี่ลี่เป็นไรโดนมาโดนน้ำพี่ลี่เป็นลมผายปอดแล้ว
น้ำมาผายปอดพี่ลี่
น้ำผายปอด
บายบายบายน้ำบาย
แว่นน้ำแว่นน้ำขาน้ำแว่นแว่นไม่มี
โอ้โห
ที่ใส่อยู่อะไรนี่ไม่เห็นใส่เออ
แล้วแต่
บ๊ายบายเออบายเจอกันเจอกันเจอกันสี่ทุ่มเจอกันสี่ทุ่มบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
รีบไปซ้อมรีบไปซ้อม รีบไปซ้อม
รัก ใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่ได้ออกจากสนาม
น่ารักปีสิบเอ็ด
อยากถ่ายจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ ครับโชคดีครับ อ๋อเจ้าหน้าที่ไล่
ขอคู่หนึ่งได้ปะ
ขอขอภาพหนึ่งขอภาพหนึ่ง อ่าภาพคู่หนึ่งสองสาม เพราะว่าน่ารักคู่นี้ หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
แล้วรอตอนเลิกอยู่ดีปะล่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แบบ
เขาไม่ได้มองมา
เดี๋ยวเขาก็มอง
ไม่มองมันมืด
ทำสิทำสิพี่พี่พศ